สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะต้องบอกว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะดูเหมือนว่าความตึงเครียดค่ะจะคลี่คลายลงบ้างแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลับเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นกันอีกครั้งค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องจากฝั่งของกัมพูชาตรงข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วเป็นเวลาเนี่ยราว สิบ นาทีค่ะที่ได้ยินและต้องบอกว่าสร้างความตื่นตกใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นจำนวนมากค่ะซึ่งต่อมาค่ะทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกไทยได้เปิดเผยค่ะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาค่ะว่าทหารกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธปืนยิงเข้ามายังพื้นที่ฝั่งไทยบริเวณชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจริงโดยทันทีที่ได้รับแจ้งฝ่ายไทยเนี่ยได้เข้าที่กำบังและดำเนินการยิงแจ้งเตือนไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามาเพื่อยับยั้งสถานการณ์ตามกฎการใช้กำลังค่ะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นประมาณ สิบ นาทีค่ะก่อนจะกลับเข้าสู่ความสงบโดยไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าบริเวณบังเกอร์ของฝ่ายไทยค่ะมีร่องรอยของกระสุนปืนจากฝั่งของกัมพูชาอยู่หลายนัดอยู่หลายที่เลยซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนของการปะทะในครั้งนี้ค่ะขณะเดียวกันค่ะความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์เนี่ยก็เริ่มร้อนแรงขึ้นเมื่อคุณกันจอมพลังค่ะในฐานะผู้ก่อตั้งมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้และเป็นผู้ที่เคยเนี่ยลงพื้นที่ไปสร้างบังเกอร์หลบภัยให้กับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ในจุดดังกล่าวค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวซึ่งคุณกันจอมพลังเนี่ยได้มีการระบุถึงเรื่องนี้ค่ะบอกว่าทหารแจ้งมาว่าบังเกอร์ที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้สร้างไว้ให้ทหารหลายจุดตรงหนองหญ้าแก้วได้ถูกนำมาใช้จริงในการป้องกันชีวิตเพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งวันนี้เขมรสาดกระสุนมาเยอะถ้าไม่มีบังเกอร์ก็อาจจะสูญเสียได้ซึ่งนอกจากนี้ค่ะทางด้านคุณกันจอมพลังเนี่ยยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วยค่ะว่าบังเกอร์หลักที่สร้างไว้บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วถูกออกแบบให้สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้จริงภายในมีไฟฟ้าพัดลมและพื้นที่เพียงพอสำหรับการกักตุนเสบียงรวมถึงสามารถหลบอยู่ได้เป็นเวลานานโดยคุณกันค่ะบอกว่าบังเกอร์แม่ที่หนองหญ้าแก้วมูลนิธิและ เอฟ ซี กันจอมพลังช่วยกันสร้างไว้ให้ทหารใช้ป้องกันการปูพรมเวลาปะทะด้านในมีไฟมีพัดลมอยู่ได้นานจุคนได้เยอะ วันนี้ได้ใช้ป้องกันจริงๆ เอ เค ไม่ระคายผิวเอาอยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลายคนก็จำกันได้เนาะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวเองเนี่ยเพิ่งเจอกระแสดราม่าอย่างหนักเกี่ยวกับประเด็นการทำงานของมูลนิธิจนเจ้าตัวต้องออกมาแสดงความน้อยอกน้อยใจและประกาศพักการทำงานช่วยเหลือชั่วคราวพร้อมหันไปทำคอนเทนต์ค่ะไลฟ์สดแล้วก็ขายสินค้าแทนซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เบรกการช่วยเหลือคนเนี่ยไปขายของค่ะก็ประสบความสำเร็จยอดขายก็ต้องบอกว่าถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะและเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านคุณฝันดีฝันเด่นจันยาธนากรคู่พี่น้องจิตอาสาคนดังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันโดยคุณฝันดีฝันเด่นเนี่ยมีการออกมาแปะลิงก์ค่ะเป็นคลิปลงในโพสต์ของคุณกันที่มีการโพสต์ถึงบังเกอร์ซึ่งลิงก์ดังกล่าวเนี่ยเผยให้เห็นค่ะทีมอาสาของคุณฝันดีฝันเด่นเองที่ลงพื้นที่ค่ะไปช่วยเหลือชาวบ้านใกล้เคียงให้หลบเข้าไปในหลุมหลบภัยอย่างปลอดภัยซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของภาคประชาชนและภาคทหารค่ะที่พร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินบริเวณชายแดนที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามค่ะแต่ว่าสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้อย่างแน่นอนและสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะแม้จะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนสำคัญค่ะว่าความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะมันกลับมาอีกครั้งมันยังไม่สิ้นสุดและทุกฝ่ายเนี่ยยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันค่ะไม่ให้เหตุการณ์มันลุกลามแล้วก็บานปลายจนกลายเป็นความขัดแย้งในระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ
ทหารแจ้งมาว่าบังเกอร์ที่มูลนิธิกัน จอมพลังช่วยสู้และ เอฟ ซี กัน จอมพลังไปสร้างหลายจุดที่ตรงหนองหญ้าแก้วเนี่ยวันนี้ได้ใช้ปกป้องชีวิตของทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะวันนี้ครับเขมรเนี่ยได้กด เอ เค เข้ามาในพื้นที่เนี่ยเยอะมากแล้วจุดตรงนั้นครับเป็นพื้นที่โล่งถ้าไม่มีบังเกอร์เราอยู่เนี่ยอาจจะมีการสูญเสียได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันภูมิใจมากรู้สึกแบบมันไม่เหนื่อยเปล่าเลยนี่คือคำขอบคุณจากทหารที่ส่งมาให้ผมซึ่งเราอะตัดสินใจถูกที่ทำบังเกอร์ตรงนั้นก่อนหน้านี้คนว่าผมว่าบ้าสงครามไปวุ่นวายอะไรในพื้นที่ไปทำอะไรตรงนั้นมันจบเรื่องไปแล้วถ้าเราไม่ทำวันนั้นพอมันเกิดเรื่องวันนี้ถ้าเกิดการสูญเสียนะเราย้อนเวลาไม่ได้เลยซึ่งบังเกอร์ที่เราทำให้นะคือแบบเอาอย่างดีนะเอาทุกคนดูภาพอันเนี้ยเราป้องกันแบบของหนักเลยวันนี้ เอ เค เข้ามาเนี่ยไม่ระคายผิวภาพที่น้องทหารเขาส่งมานี่นะมันเป็นบังเกอร์แบบป้อมแบบตอบโต้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมหยุดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนออกมาโจมตีผมเยอะเพราะผมไปช่วยทหารนี่แหละผมก็เลยอยากจะถามทุกคนครับว่าทุกคนอยากให้กลับไปทำให้เสร็จหรือไม่ช่วยพิมพ์มาบอกทีแล้วทุกคนกดติดตามไว้นะครับใครอยากดูในสิ่งที่ผมทำกดติดตามไว้ท่านจะเห็นแล้วก็ได้ช่วยไปด้วยกันกดติดตามไว้ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการบังเกอร์หลบภัยครับที่ผมทำไว้ตรงปราสาทตาเมือนธมอันที่หนึ่งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถจุคนได้ถึง เจ็ ดสิบ คน ทนทานหนาแน่น ด้านในเนี่ยจะเป็นคอนกรีตอย่างหนาครับ ความสูงเนี่ยประมาณ สอง เมตรถึง สองเมตรห้าสิบ ล้อมด้านนอกครับ ด้วยกองยางขนาดมหึมา ไม่พอครับ เราเอาดินแบบเยอะมาก เอามาเคลือบด้านนอกอีกชั้นหนึ่งกองจนใหญ่เป็นเหมือนภูเขาน้อย ซึ่งผมเน้นเลยครับ หนาแน่นทนทาน ปกป้องทุกคนได้อย่างแน่นอน สิ่งที่ผมและ เอฟ ซี กันจอมพลังทุกคนช่วยกันทำนะครับ เราเนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่รุ่นเรานะ แต่มันสามารถส่งต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะดูสิครับเราทำดีขนาดนี้นะ แต่ยังไม่หมดครับ นี่เป็นเพียงแค่อันแรกที่เสร็จ เราทำทั้งหมดถึง ห้า จุดและเราจะยังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้จะได้ใช้เมื่อไหร่ แต่วันใดที่เราได้ใช้คือเราพร้อมอย่างแน่นอน ทุกคนครับ ใครอยากสนับสนุนผมสามารถไปที่บ้านฟ้าครับ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ จะมีช่องทางให้ทุกคนเนี่ยร่วมสนับสนุนกับผมอยู่ ผมคนเดียวก็คงไม่สามารถทำทุกอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่สู้ไปกับผม ทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่บังเกอร์ที่สองที่สามเสร็จ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูต่อไปต่อไป กดติดตามไว้ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับบังเกอร์ที่สองโอ้โหเหมือนเรายกภูเขาทั้งลูกมาวางไว้ที่ปราสาทตาเมือนทมเพราะว่าเราอัปเกรดเวอร์ชันครับจากบังเกอร์หนึ่งหลังทำเสร็จเนี่ยผมก็เลยให้ เอฟ ซี ครับที่มารอผมเนี่ยเข้าไปลองดูด้านในหน่อยซิว่าสามารถจุได้ทั้งหมดกี่คนแล้วมันน่าทึ่งมากครับสามารถจุคนได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบคนซึ่งมันเยอะกว่าเดิมเนี่ยเป็นเท่าตัวเลยนะแล้วเรื่องความปลอดภัยความหนาแน่นด้านในครับเราใช้ปูนด้านนอกเราล้อมด้วยยางด้านบนเราวางยางแล้วก็เอาดินครับใส่เข้าไปจนแน่นไม่พอครับเรายังเอาดินเนี่ยถมขึ้นไปเป็นภูเขาแบบลูกเบ้อเร่อเลยด้านหน้าครับเรายังวางแผ่นคอนกรีตพร้อมกับยางและดินเพื่อป้องกันสะเก็ดครับแล้วตอนจบทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งตะข่ายครับเพื่อป้องกันโดรนภูมิใจอันนี้มากเลยอ่ะอันนี้มันคือแบบสุดยอดบังเกอร์สุดยอดความแข็งแรงแล้วก็มันผ่านการคิดผ่านการลงมือทำอย่างดีสิ่งที่เราทำตรงนี้นะครับมันจะส่งไปถึงลูกถึงหลานแต่นี่ยังไม่หมดครับยังเหลืออีกสามบังเกอร์ที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ครับใครอยากจะสนับสนุนไปกับผมเห็นแล้วแบบเราทำจริงเว้ยเราทำสำเร็จจริงๆท่านสามารถไปที่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มีช่องทางให้สนับสนุนอยู่ครับทั้งหมดนี้เนี่ยผมคนเดียวคงไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีทุกคนคอยช่วยทุกคนครับกดติดตามไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลายบังเกอร์ที่เราทำอยู่เสร็จออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรหน้าตาสมบูรณ์แบบเป็นยังไงบ้างติดตามไหมครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์